กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของดูแลผิว โดยเฉพาะผิวกายนะฮะบอดี้โลชั่นเนี่ยมีมากมายหลากหลายยี่ห้อเลย และวิธีการที่จะจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Giffarine เนี่ยเรามีเทคนิคพิเศษไหมครับ เพราะว่าหลายๆยี่ห้อในท้องตลาดก็มีบอดี้โลชั่นเหมือนกัน
มีค่ะ อย่างวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องเป็นเรื่องของการสาธิตให้เขาดูนะคะว่า
อ่า ครับ
ลูกค้า สาธิตให้เขาดูแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ อย่างวันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะ
ครับ ครับ มีกระดาษด้วย
ค่ะ มีกระดาษด้วยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ กระดาษก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นผิวของเรานะคะนะคะ
ครับ อ่า กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ก็พับครึ่ง
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่พับครึ่งเพราะว่าเราจะแบ่งเป็นระหว่างท้องตลาดกับของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า
ท้องตลาด ใช่ค่ะ
แล้วทำไงต่อครับ
ค่ะ วันนี้ ก็จะเอาของท้องตลาดนะคะไว้อีกครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับ อ๋อฝั่ง
ฝั่งหนึ่งนะคะ
ฝั่งซ้ายมือของผมจะเป็นของท้องตลาดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็ที่เอามา สาธิตนะคะ ก็จะเป็นของโลชั่นแตงกวาของเรานะคะก็อีกจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ครับ อ่าตอนนี้สองฝั่งนะของ Giffarine นี่จะเป็นสีเขียวเพราะว่าเป็นสารสกัดจากแตงกวา
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นบอดี้โลชั่นของท้องตลาด
ใช่ค่ะ
ว่าใส่กระดาษแล้วมันจะอันนี้คือเราต้องการจะสื่อเรื่องอะไรครับ
จะสื่อเรื่องความซึมเร็วนะคะ
อ๋อจะสื่อเรื่องความซึมเร็ว
นะคะอย่างวันนี้ก็ จะลองได้ลองทาผิวดูนะคะ ว่าเป็นยังไงของท้องตลาดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกฝั่งนี้นะคะ ว่าเป็นของเรานะคะก็จะเปรียบลงไปว่าทาผิวละลงไปนะคะ
ครับ ครับ
นะคะ
อ่า
อย่างวันนี้จะให้อาจารย์เอกยกให้
อ่า
ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ ว่าวันนี้ของเราเห็นความแตกต่างโดยการที่ว่ามันซึมเร็วนะคะ
คือกระดาษมันจะเริ่มเริ่มเริ่มเปียก
ใช่ค่ะ เปียก
มากขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึมเร็วแห้งเร็วไม่เหนียวเนอะหนะนะคะ เพราะว่าถ้าตามของท้องยี่ห้อตามท้องตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ ผิวกระดาษ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าของเราเนี่ยได้ทาลงผิวเลยเนี่ยจะซึมเร็วแห้งเร็วนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเนอะหนะ
ฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชม สังเกตดูสีของกระดาษนะครับสีของกระดาษฝั่งของ Giffarine เนี่ยจะเริ่มเรียกว่าซึมทะลุไปเกือบถึงด้านหลังละ
ใช่ค่ะ
นะแต่ฝั่งนี้เนี่ยกระดาษก็ยังคงมีความหนามีความด้านของกระดาษอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะของการสาธิตแบบนี้เนี่ยเรานำเสนอปั๊บ แน่นอนเรื่องการซึมเร็วแต่การตัดสินใจอย่างอื่นก็จะเป็นเรื่องของส่วนผสมเป็นเรื่องของกลิ่นเป็นเรื่องของเนื้ออีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้ลักษณะของบอดี้โลชั่นพูดไปแล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าจะทำยังไงให้เขาสามารถซื้อกรานาดาออยล์ซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆบางคนบางบ้านเขาซื้อมากกว่าหนึ่งกลิ่นมีไหม
มีค่ะ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า อ่า บ้านหนึ่งอะบางทีชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
บางทีเนี่ยพี่อาจจะชอบ อันนึงกลิ่นหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
แม่อาจจะชอบกลิ่นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโลชั่นทาผิวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องรายจ่ายที่เขาต้องคิดมากใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสินค้าเป็นสินค้าสิ้นเปลืองด้วยซ้ำ
อา
บางทีจับจ่ายใช้ใช้สอยเนี่ยง่ายด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าชิ้นหนึ่งอ่ะร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
อย่างที่บอกว่าบางบ้านเนี่ยหนึ่งบางบ้านนะคะ อย่างตัวหนูเองเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือใช้โลชั่นเนี่ยบางทีเนี่ยอยู่ในห้องนอนหนึ่งขวด
ครับ
นะคะ อยู่ในห้องน้ำหนึ่งชิ้น บางทีวางอยู่บนโต๊ะที่เราจับใช้สอยได้ง่ายๆสะดวกนะคะ
อืม ครับ ครับ
บางบ้านเนี่ยซื้อเนี่ยสี่ห้ากลิ่นนะคะเพราะว่าอย่างน้อยบางคนก็อยากจะรู้ว่า
อืม
เอ๊ะวันนี้ใช้กลิ่นนี้นะคะ
อืม
วันนี้ใช้กลิ่นนี้ดูซิเป็นยังไงอีกนะคะ
ครับ ถือเป็นสินค้าเปิดใจได้ไหมครับ บอดี้โลชั่น
โอ้โหเปิดใจได้มากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้สาธิตไปแล้วไงคะว่าซึมเร็วแห้งเร็วไม่เหมือนตามท้องตลาดใช่ไหมคะ
ครับ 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 มีวิธีการติดตามไหมลูกค้าว่าลูกค้าที่เขาใช้ไปแล้วเนี่ย เราประเมินผลยังไงติดตามผลยังไงครับ
อ่าประเมินผลก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้อ่าบางทีเราโทรไปหาลูกค้าใช่ไหมคะ
อา
ใช้โลชั่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะเกิดความประทับใจทุกท่านเลยนะคะจากที่เราได้ลองไปเสนอเนี่ยทุกท่านเนี่ยเกิดความประทับใจของผลิตภัณฑ์ของเรามากๆเลย
ครับ ครับ อืม
อย่างที่บอกว่ามีหลายกลิ่นหลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้านะที่เราไปนำเสนอเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ และเขาเป็นใครกันบ้างครับที่เรานิยมไปพูดคุยเรื่องบอดี้โลชั่นเปิดฉากผมอยากรู้อยู่ดีๆเนี่ยเราจะบอกพี่สนใจบอดี้โลชั่นไหมมันก็ตรงเกินไปเร็วเกินไป เราเริ่มต้นเปิดฉากสร้างบทสนทนายังไง จึงนำไปสู่เรื่องของการทาผิวได้
ก่อนอื่นเลยเนี่ยการที่เราเข้าหาผู้มุ่งหวังเนี่ยอย่างน้อยเราต้องคุยเรื่องของเขาก่อน
ครับ อืมต้องคุยเรื่องของเขาก่อนนะ
นะคะ ใช่ค่ะคุยเรื่องของเขาก่อนนะคะพอคุยไปคุยมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดการคุยเข้ามาสัมผัสดูแล้วเนี่ยอ่ะวันนี้เราก็เปิดได้เลยนะคะ
ครับ อืม
ว่าวันนี้อ่ะวันนี้เรามีโลชั่นนะ
ครับ
อยากมาให้ลองสัมผัสดู
ครับ
ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เขาได้ลองสัมผัสดูได้เลยเพราะร้อยทั้งร้อยได้ถ้าลองสัมผัสของกิฟฟารีนดูแล้วนะคะอย่างน้อยซื้อทุกรายนะคะเพราะว่าอย่างน้อยบางกลิ่นเนี่ยตามท้องตลาดไม่มีนะคะแต่ถ้าของเราเนี่ยอย่างให้อาจารย์พงษ์วสุไปหาซื้อตามท้องตลาดนะคะ
ครับ อา ครับ อา ครับ อา
โลชั่นใบบัวบกมีไหมคะ
ใช่ ไม่มี
อ่าใช่ค่ะแต่วันนี้ใน
ครับ
Giffarine มีอย่างเงี้ยนะคะ
อา ฉะนั้นเราก็เลือกพูดในสิ่งที่เรียกว่าเรามีความโดดเด่น
ค่ะ
นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ค่ะ
นะ ใช้แล้วหมดไปดีชอบใจก็ซื้อซ้ำอีกนะครับนี่ก็คือเรียกว่าสร้างรายได้และก็สร้างธุรกิจได้ดีทีเดียว
ค่ะ
วันนี้ได้เคล็ดลับดีๆจากแขกรับเชิญของเรากันไปแล้วนะครับ ครั้งหน้ารายการของเรายังมีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันอีก จะเป็นอะไรต้องติดตาม แต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ